ก็สวัสดีครับผมประธานบอลเกมเมอร์ทีวีนะ ก็วันนี้มารีวิวกองทัพจักรวรรดิสายฟ้าบัดดี้ไฟของผม ก็เป็น decklist รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้สินะ ก็ผมเพิ่งจะได้ของมาก็เป็น x2 bt01 flag ธงกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า ส่วน buddy ก็ มังกรจักรพรรดิสายฟ้าบาวบัส เป็น buddy นะใส่ไป5ใบ แล้วก็ มังกรราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตบันบัสดาโกรยอล ใบเดียว แล้วก็ นี้ ไซส์3บาวบัสเดอะฟิวเจอร์ฟอร์สเขี้ยวสู่อนาคตบันบัสฟิวเจอร์ครอส แล้วก็ อันนี้ การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าบัส2ใบพอ เพราะซื้อไม่ทัน แล้วก็อันนี้ มังกรสุริยันโอเวอร์เทิร์นบันบัส เอ้ย บันดากอน พูดผิด แล้วก็ สุดยอดมังกรเกาะเหล็กโอเวอร์เทิร์น ดัมบังเกอร์ดากอน แล้วก็ ทาซึคุกับแจ็ค ชายนิ่งดากอนเนอร์แจ็คไนท์ อันนี้ผมซื้อมาแค่2กล่อง แต่ผมได้อันนี้มา2ใบเลย ผมก็เลยได้ทาซึคุไปด้วย ส่วนอันนี้ บันบัสเดอะไลนิ่ง อันนี้ promo นะทุกคน promo เป็นร่างธรรมดาที่เป็น foil promo ราชันน้ำแข็งโอเวอร์เทิร์นมิเซเลีย แล้วก็ เรือรบโอเวอร์เทิร์นกัสกิจี ใบนี้ promo เหมือนกัน ได้มาจากร้านที่เหมือนกัน ร้านเดียวกัน อันนี้ใบสำคัญ นินจาคอนเน็กโคโมโนชิน โดลิสเหลือ2ใบ อันนี้ผมมี2ผมเลยใส่แค่2นะ รักษาการจอมมารเอาดอกขึ้นมือ แค่นั้นแหละ เทคง่ายๆ ทิ้งมันจากมือ ดอกขึ้นมือ จอมวางแผนสเฟียร์ ตัวนี้โดลิสติกเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ในแฟกจากวัดสายฟ้านะ โคโมโนชินก็เหมือนกัน ถ้าอยู่ในแฟกจากวัดสายฟ้าก็จะโดลิสติกเหลือแค่2ใบ แล้วก็ใบนี้ เอาไว้หาดาโกรยอล ซึ่งตอนแรกผมใส่มา2มันเหลือใบเดียวแล้ว เพราะว่า sleeve ไม่พอ ส่วนนี้ค้างคาวสีเหลือง ตัวนี้ไว้ทิ้งจากมือ จั่วหนึ่งเกรดหนึ่ง แค่นั้นนะครับผม ใส่2ใบ แล้วก็ มังกรน้ำแข็งร่างเล็ก กลา ไม่รู้อ่านไม่ถูก ตีครบ3ครั้ง เอาได้จั่วได้เกจ แล้วก็อันนี้ โล่ แล้วกันชิวโล่ใหญ่แห่งจักรพรรดิสายฟ้า กันได้ ใส่ได้เกจ ใบนี้ เครื่องบรรณาการ แต่จักรพรรดิสายฟ้า เลือกเทค2วาง ได้ไลท์กับได้เกจ อันนี้ บาวร้อยลาวอย ไม่ใส่ ใส่ใบเดียวพอ ใส่เยอะเปลือง ต่อมา การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดงใส่4แล้วก็ จูปิเตอร์บาเลีย ทอโซกันได้ ได้ไลท์เกตได้ไลท์ได้เกตได้จั่ว หายประทับแห่ง สุ อสุ อสนิบาต กันได้ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ ดาโกเมโมเรียล มองเครื่องระลึกแห่งมังกร มีบัสอยู่ฝั่งขวา ดำหรือเบาอยู่ซ้ายก็ได้ ซึ่งเป็นของจำเป็นมากเลยนะ แล้วก็ Buddy X Cross มีดำ มีเบาอยู่ในดรอป กันได้ทุกอย่าง กันได้แม้กระทั่งไม่ตาย ถ้ามีบัสอยู่บนสนามจั่วหนึ่ง ใบนี้ ได้1ไลท์แค่นั้นแหละกันได้ อันนี้ คำสาบานของเหล่านักรบ ได้เกตได้ไลท์ตามจำนวนเวอร์ที่อยู่บนสนาม กันได้และก็ได้ไลท์ บัตสโตน ใจ อาใจอะไรเนี่ย อ่านไม่ถูกนะทุกคน จะว่าผมกันนะ แล้วก็อันนี้ บัตเดอะสปิริต เทคก็ จ่าย1หน่วย power บวก 5,000 1ครั้ง1เทิร์น จ่าย1เกต ลดความเสียหายในเทิร์น และ ก็ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน นี่ Future Force Dragon Cross ความ เงื่อนไขในการปลดปล่อยต้องมีพลังชีวิตต่ำกว่า4หน่วย และเราต้องมีดำบันบัสในดรอปหรือในสนาม และการ์ดบนสนามไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือ ไม่สามารถถูกทำลาย และ หาก call cost ของการใช้ไม้ตาย กับ cast cost ของ เอ้ย cast cost ของไม้ตายกับ call cost ของ monster ไม้ตายลดลง2 gauge แล้วใบนี้ อันนี้ก็โอของโกลงเหมือนกันนะ overthrow สองครั้งที่สอง การปกป้องของบัส Dragon Shifter มังกรกาโอ ก็ ไม่มีอะไรมากหรอก overthrow เฉย แล้วก็ monster ไม้ตาย ใบนี้แหละ ของจริง ใช้คู่กันกับFuture Force Dragon Cross อะ อ่านของมันดู skill call cost วางการ์ดนี้ทับ monster บนสนาม หรือ กองมังกรสุริยันหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเราหนึ่งใบ และจ่าย2 gauge แล้วเมื่อกี้ Future Force Dragon Cross บอกว่า ลดลง2 gauge แปลว่าฟรี และ โจมตีเมื่อการ์ดนี้โจมตีทำลาย monster ทุกใบบนสนามคู่แข่ง และ ทำ damage ใส่คู่แข่ง 3 หน่วย skill counter จ่าย2 gauge ลุกการ์ดนี้ ซึ่งถ้ามันใช้กับ combo กับการตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าบัส ก็ skill ของมันถ้า life ต่ำกว่า4ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องใช้กับ Future Force Dragon Cross เราก็จะลุกการ์ดนี้ได้อีกรอบนึง แล้ว skill ของมันถ้าเรามี gauge เยอะๆ เราก็สามารถลุกตีลุกตีลุกตีจนเราชนะได้ เนี่ยของจริงโกงมาก แล้วก็ไม้ตายที่ใส่มา damage ตามเบอร์ใน drop ก็โอเคทุกคนผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ decklist ของ กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าของผม ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ